เดี๋ยวนี้เถียงเหรออยากลองดีเหรอได้เฮ้ย
พ่อเมาแล้วก็ไปนอนเถอะ
อะไรของแกเนี่ย
พ่อครับผมขออะไรพ่อได้ไหมครับ
อะไรอะเงินหรือว่าของเล่นอะ
เลิกเหล้าได้ไหมครับ
อ่ะ รองเท้าหายไปไหนเนี่ย ช่างมัน เข้าไป
อ้าวดีเจ นี่พ่อเราไปไหนอะลูก
พ่อไปกินเหล้าครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยไปกินตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
เหล้ายังไม่หก อ๋อ อยู่กันครบเลย อ่ะมีอะไรกินบ้างเนี่ย
เฮ้ย ไม่ไหวเลยอะพ่อเราอะ
ตั้งแต่ผมจำความได้พ่อก็เมาทุกปี
วันนี้มีอะไรกินบ้างอะ
ก็กินเหล้ามาอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้เถียงเหรออยากลองดีเหรอ ได้เฮ้ย
พ่อเมาแล้วก็ไปนอนเถอะ
อะไรของแกเนี่ย แกนี่ถ้าไม่มีฉันนะวันวันหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลำบากเฮ้ย ไม่ได้อะจริงใจเลยอารมณ์เสีย
พ่อเป็นแบบนี้ตลอดเลย
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะดีเจ อ่ะ นั่นไง ยังไม่ทันขาดคำเลยน่ะทำของแตกอีกแล้วเนี่ย โอ๊ย น่าเบื่อจริงๆเลย
ไปเก็บไป
ทำไมต้องเป็นฉันทุกทีเลยเนี่ย ดูน้องให้แม่ด้วยนะดีเจเดี๋ยวแม่ไปเก็บแก้วครับ นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยต้องมาอยู่กับคนอย่างเงี้ย น่าเบื่อจริงๆเลยแต่ละวันมีเรื่องไม่เว้นวันเลย
โอ้ย
เฮ้ยพ่อเป็นอะไรพ่อ
ขาโอ้ยช่วยด้วย
เป็นอะไรไหม
ตกบันไดอะสิโอ้ย
มันอะไรเหรอ
ไปเรียกแม่แกมาเลยโอ้ยมาช่วยฉันหน่อย
ได้ครับ
โอ้ย
พ่อเป็นอะไรไหมนี่ยา
โอ้ย โอ้ย ยาแก้ปวดกับน้ำเหรอเนี่ย โอเคขอบใจ
พ่อครับผมขออะไรพ่อได้ไหมครับ
อะไรอะเงินหรือว่าของเล่นอะ
เลิกเหล้าได้ไหมครับเพราะว่า เหล้านี่แหละทำให้พ่อตกบันได
แกจะไปรู้อะไรที่ตกบันไดพ่อบันไดบ้านเราสูง
ตรงไหน
ไม่เกี่ยวอะไรกับเหล้าเลยออกไปไปออกไปไป
พ่อต้องเชื่อผมนะว่าเหล้าเนี่ยมันทำให้สุขภาพไม่ดีนะ
ไม่เกี่ยวฉันกินมาป่านนี้ยังไม่เป็นอะไรเลยไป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 เล่นเกมไปดูอะไรของแกก็ไปไป
ไม่พ่อ
ฉันจะกินยา ไปไปไปดูน้องนู่นน้องร้องไป
ไม่พ่อ
ไปไปไป
ออกก็ได้
พักสักวันสองวันก็คงหาย ได้ไปกินเหล้าต่อ <laughs> อืม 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 อร่อยจริงๆ
นี่ อีกแล้วเหรอคุณ กินเหล้าทุกวันเลยนะ นี่ขนาดขาเจ็บนะยังกินไม่หยุดเลยเนี่ย
อ่ะแล้วทำไมอ่ะกินที่บ้านก็ไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อ อะไรวะ
เออแล้วแต่จะกินก็กินให้ตายไปเลย
เฮ้ยลมเสีย ขาเจ็บอยู่
เอาพ่อจะไปไหนอีกล่ะขาเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ
เจ็บแล้วไงเดินได้แล้วกันนะเฮ้ย เอาตังค์ ไม่มี เป๋าตังค์เมียมีเยอะเลยเอาไปหมดแล้วกัน ปากมากนะ เอาตังค์ไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนหน่อย นั่น ไม่ได้ขับนานนะเนี่ย ขาว ยังทำน้ำหนักได้ไม่เต็มที่ แบบนี้แล้วกัน โอเค ไปเลย อ้าว ขาฉัน ขาฉัน ขาฉันช่วยด้วย ช่วยด้วย การเมาแล้วขับของผมในวันนั้น มันทำให้ผมต้องเสียขาไป และมันทำให้ผมรู้ว่า ตลอดเวลาที่ผมดื่มเหล้าชีวิตครอบครัวของผมไม่มีความสุข และทำให้ทุกอย่างแย่ลง ฝากถึงทุกคนนะครับ รักชีวิต อย่าคิดดื่มเหล้านะครับ ได้ เฮ้ย เอาแล้วก็แบบเดินมาเลย เนี่ย
คือเธอแล
เขาเดินปรีมาเลย
มัน นี้เราถ่ายคลิปกันอยู่นะคะ และนี่น้องร่าเริงแจ่มใส <laughs> เพราะว่าได้กินนมแล้วเมื่อกี้ ส่วนนี่พี่ดีเจ ก็กำลังจะฝึกเล่นกีตาร์อยู่ ส่วนพ่อกรคนขี้เมา
คือ แต่ก่อนสั้นถ้าดูอย่างนี้มันเหมือนขวดเหล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอพลิกมาอย่างนี้ก็
แท้ที่จริงคือ
ซอสหอยนางรม <laughs> หลายคนบอกว่าอ๋อพ่อกรที่หันด้านหลังก็เพราะไม่อยากให้เห็นโลโก้ของเหล้าใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ครับมันคือซอสหอยนางรมเราหาขวดเหล้าไม่ได้อันนี้มันใกล้เคียงดี
ใช่เพราะว่าพ่อกรไม่ดื่มเหล้านะคะ
ไม่ดื่มเหล้า
อ่ะโอเค ดับเครื่องก่อนไหม เดี๋ยวเบิ้ล <laughs> เดี๋ยวเบิ้ลแล้วรถมันถลาย แล้วก็เดี๋ยวค่อยสตาร์ท
ต้องนอนไหม
เอาขาพาดอันนี้สัก ใช่ นั่นแหละ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
บอกพี่บอก ได้หรือได้อะไรก็ได้เลย
อ่ะ โอเค ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้ว ลืมอย่างหนึ่ง ลืมเลือดปลอม
เลือดปลอม
ไม่เป็นไร
ครับไปเถอะครับ
อ่ะ โอเค แป๊บหนึ่ง ทุ่มทุนสร้างมากนะคะ คลิปนี้
ครับ
กลับบ้าน
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ